สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่ บ้านแม่สามแลบนะครับ บ้านแม่สามแลบ ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมยแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่เป็นหมู่บ้านนะครับ บริเวณหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านก็ใหญ่อยู่นะครับ แต่เรามาที่ตรงนี้เป็น จุดจอดรถนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็น เขต ฐานทหารของ ฝั่งพม่านะครับ นี่เป็นบริเวณชุมชนนะครับ นี่เป็นบริเวณชุมชนนะครับ นี่เป็นชุมชนแม่สามแลบนะครับ ด้านนี้จะเห็น เรือแม่น้ำสารวินนะครับ ด้านนี้เป็นด้านทิศใต้นะครับ ไหลลงไป แบ่งเขตระหว่างไทยกับพม่า ครับนี่เป็นแม่น้ำสารวินนะครับ ฝั่งนั้นจะเป็นฐานทหารทางฝั่ง กะเหรี่ยงและก็พม่านะครับ นี่คือ ซอแลท่านะครับ ซอแลท่า นี่เป็น สุดแดน ประจิมที่ริมสารวินครับ สุดเขตประเทศไทย ขณะนี้เราอยู่ที่ จุด ผ่านแดน ผ่อนปรนชั่วคราวนะครับ เป็นท่าเรือ ลงไปแม่น้ำสารวินนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดู ที่ท่าเรือนะครับ ครับเดี๋ยวเดินลงไปดูที่ท่าเรือนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะลงไปดูที่ท่าเรือนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ท่าเรือแล้วนะครับ ไปดูใกล้ๆหน่อย ว่าท่าเรือมีอะไรบ้าง ท่าเรือแม่สามแหลมนะครับ นี่เป็นบริเวณท่าเรือนะครับ
เอาไว้ประกาศเหรอ วัว ควาย
ครับนี่เป็นบริเวณท่าเรือบ้านแม่สามแหลมนะครับ
ไปเอาวัวควายไปเลี้ยงที่ท่าวัวท่าควายนะครับ แต่ในที่ประตู เขาไม่ให้เอาวัวควาย ไปเลี้ยงที่ ท่าเรือนะครับ
ครับผมนี่เป็นบริเวณท่าเรือแม่สามแหลมนะครับ
โยตูก็เน แล้วว่าบากข้อละดี
จะมีเรือ โดยสารเรือขนส่งสินค้า
ประกาศรอ
ต่างๆมาจอดเทียบท่าที่นี่นะครับ
เมื่อคืออยู่เล่นตลอดนะ
ทางโน้นจะเป็นฝั่งพม่านะครับ
ชมวิวแม่สอดเลยค่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งไทยนะครับ
มาทำเมื่อปูคลองนาบ้าเนาะ อาโกเน และปูคลองนาและตลอดละ
ตอนนี้ เรา ลงมาอยู่ริมแม่น้ำสารวินนะครับ นี่เป็นบ้านซอเลธานะครับแม่สามแลบ นี่เราอยู่ริมริมแล้วนะครับใกล้จะถึง แม่น้ำเดี๋ยวเราลงไปที่ แม่น้ำสารวินสักหน่อยนะครับ บริเวณที่เราอยู่ ถ้าเป็น หน้าฝนน้ำจะท่วมหมดนะครับ ตรงบริเวณนี้ นี่เรามาอยู่ ริมแม่น้ำสารวินแล้วนะครับ แต่บริเวณนี้จะเป็นโขกหินนะครับ ลงไปไม่ได้ไม่ใช่ชายหาด เรือเข้าท่านะครับ ตอนนี้เราอยู่ริมแม่น้ำสารวินฝั่งไทยนะครับ ฝั่งใกล้ๆก็จะเป็นฐานทหารพม่าทหารกะเหรี่ยงนะครับ นี่จะเป็นเรือลาดตระเวนนะครับ ของฝั่งไทย ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงไปในริมน้ำสารวิน นี่เป็นทางลงได้ตรงนี้ มีแต่คนมาฝากรอยเท้าเต็ม ในที่สุดเราก็ลงมาถึงริมน้ำสารวินแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปจุ่มมือลง ดูว่า น้ำสารวินเป็นยังไงบ้าง เย็นมากนะครับ ครับนี่เป็นแม่น้ำสารวินที่บ้าน แม่สามแลบนะครับ นี่เป็นบริเวณโดยรอบนะครับ ตรงข้ามเราใกล้ๆนี่เป็นฐานทหารพม่าทหารกะเหรี่ยงนะครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ริมแม่น้ำสารวินครับ อากาศดีมาก เรือแล่นในแม่น้ำสารวินครับ แล่นออกจากท่าตรงโน้นนะครับ นี่คือแม่น้ำสารวินนะครับ ด้านโน้นเป็นด้านทิศเหนือ ด้านนี้เป็นด้านทิศใต้ไหลลงไปสู่ ฝั่ง แบ่งเขตระหว่างไทยกับพม่านะครับ